เนี่ยครับนักกีฬาทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมบุรีรัมย์นะส่วนทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับก็เป็นสวีสปอร์ตนะครับผมก็ต้องมาดูครับว่าวันนี้นะครับทั้งคู่ครับจะเป็นยังไงครับเอาละครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับฟุตบอลเอสของเรานะครับในรอบน็อกเอาท์ทัวร์นาเมนต์เป็นการพบกันระหว่างทีมราชบุรีมิตรผลโดยสวีสปอร์ตทางด้านซ้ายมือแล้วก็บุรีรัมย์ครับผมทางด้านขวามือครับ
โอเคเรากลับมาที่เกมฮะศาสนาไข่ประโคนครับให้ต่อมาที่เลนตัวของเราครับไหลต่อมาบอสซุยออกมาที่ริซซี่แล้วนี่ครับโอ้โหบอสซุยยิงไปติดบล็อกแล้วเคลียร์กันออกมาครับนะรือบลิน ให้ต่อมาบอสซุยครับหลุดมาแล้วยิงมาเรียบร้อยครับ โอ้โหขึ้นนำไปแล้วฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ก็เป็นการเรียกได้ว่าพับสนามบุกของทางบุรีรัมย์นะครับจังหวะที่เก็บบอลได้ตรงกลางสนามนะครับแล้วก็จ่ายบอลมาเข้ากรอบเขตโทษก็เป็นบอสซุยนะครับกัปตันทีมของเรานะครับยิงเข้าไปได้ครับ โอ้ถือว่าออกนำเร็วนะครับสำหรับบุรีรัมย์
ต้อง
ดูครับ นะครับก็เป็นทางฝั่งของลิกกี้นะครับส่งมาให้บอสซุยนะครับแล้วบอสซุยก็สังหารเรียบร้อยครับ 1-0 ก็เหนียวครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ จังหวะนี้ครับ
ทุ่มเข้ามาครับอภิวัฒน์เพลงประโคนครับเหมือนจะมีช่องไหลมาสวยมาแล้วยิงเรียบร้อยครับไล่มาเลยครับ1-1ครับสำหรับ
โอ้โห
ราชบุรีมิตรผลโดยเซเวียอีสปอร์ต
เป็นดาร์คคิลเลอร์ครับที่จังหวะเมื่อสักครู่นะครับสไลด์เข้ามา เรียกว่ายิงแบบสไลด์นะครับทำให้บอลเนี่ยเข้าไปในฝั่งของบุรีรัมย์นะครับโอ้โหคือ หมดสิทธิ์รับจริงๆครับลูกเมื่อกี้เมื่อสักครู่ครับ
พยายามที่จะเอาบอลแกะออกมาแล้วแกะหนี pressing ออกมาได้ครับตอนนี้แบนดอนโอนิลครับ โอ้โหเลนตัวช้าเกินไปครับ เซเวียอีสปอร์ตครับจ่ายมาสวยมากหลุดมาในกรอบเขตโทษแล้วไหลมาโอ้โหแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหเป็นฮักเก้าครับโอ้โหจังหวะนี้ครับตามมาซ้ำได้ดีครับฮักเก้าเป็นจังหวะที่ทางฝั่งของสวิสปอร์ตนะครับผมก็คือมีการตัดบอลนะครับผมได้มาเฉยๆทั้งนั้นครับนี่ครับดูครับจังหวะที่ตัดบอลโดยดักคิลเลอร์นะครับแล้วมาที่ฮักเก้า ฮักเก้าจ่ายมาอีกทีหนึ่งนะครับดักคิลเลอร์จ่ายตัดเข้ามาครับเรียบร้อยครับนี่คุณจะบอกว่าเพราะมีทางฝั่งดักคิลเลอร์เนี่ยจะเลยทำให้เล่นได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดูว่าจะแก้ได้หรือเปล่าครับ เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
อาจจะมีส่วนนะผมว่าเนียนมากการเข้าทำยิงกันไปแบบง่ายๆ อย่างที่พี่ดูบอกครับ ว่าท่าเก่งของเซเวียสปอร์ตคือเป็นการล้มยิงก็คือเน้นสกอร์ไม่เน้นท่าสวยเพราะว่าท่าสวยไม่มีคะแนนให้แต่ตอนนี้โอ้โห
ครับผม โอ้โห
เสมอครับ
เป็นเลฮันตวนครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ยิงเข้าไปครับเรฮันตวนเจ้าหนูมหัศจรรย์ครับติดตามตีเสมอให้กับทางฝั่งของบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ต้องชมเลยครับยิงเร็วมากครับ ทุกครั้งเนี่ยครับมาแล้วครับพี่ยาครับนี่ครับมียืนมากระซิบข้างๆครับนี่คือลูกสูตรนะครับของการแข่งขัน CO-OP นะดูครับ ดู และดูโอ้โหเกือบไปครับ
โอ้เกือบได้ผลครับพี่หนึ่ง
โอ้โหกำพลครับปัดออกไปได้
ได้บล็อกไปโอ้โหโดนชกมาก่อนครับเลฮันตวนครับเก็บได้ฮะเจ้าหนูเลฮันตวนให้มาที่บอสซุย บอสซุยไหลต่อมาที่เลฮันตวนดึงจังหวะแรกแล้วไหลมาสวยมากมีพื้นที่มีช่องได้ยิงมาเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ ย โอ้โหกัปตันบอสซุยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าปั่นเนี่ยโค้งเข้าเสาสองเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังครับ ลูกมาตรงนี้ครับตรงที่บอสซุยครับเล่นกับทางฝั่งของเรนตวนและเรนตวนคืนกลับมาให้บอสซุยนะครับปั่นโค้งๆครับผมเข้าเสาสองไปเรียบร้อยหมดสิทธิ์ครับทางฝั่งของกำพลครับที่จะป้องกันประตู
โอ้ทำกันมาสวยมาก
โอ้โหแล้วโดนแบบนี้นาทีบาปใช่ครับนาทีบาปแบบนี้นี่ราชบุรีนี่โอ้โหจะทันหรือเปล่าครับทดเวลาด้วยครับ
มันเหลือเกิน
ครับผมใช่
โอ้โหแล้วไหลมาลึกเข้ามือของศิวรักษ์เทศสูงเนินแบบนี้เกมอาจจะจบแล้วนะครับ เปิดยาวขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับพี่หนึ่งฮะ
โอ้โห ครับผมก็สกอร์นะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพลิกกลับมาชนะได้นะครับด้วยสกอร์3-2 ครับ
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลยครับมาเกมพร้อมแล้วครับคุณยาครับ
ครับเกมเริ่มฮะ
เซวีสปอร์ตครับสีฟ้านี่เป็นดักคิลเลอร์ครับฮักเก้าเนี่ยสีชมพูครับสีแดงนั่นเองครับแล้วก็เบสไลจูนี่สีเหลืองครับส่วนฝั่งของบุรีรัมย์บ้างครับเป็นบอสซุยเนี่ยสีเขียวครับเลฮันตวนเนี่ยสีส้มครับแล้วก็ริสกี้เนี่ยสีชมพูครับ มาถึงจังหวะนี้คลุกคลิกเคลียร์ได้ครับราชบุรี
โอ้โหแล้วช็อตนี้ แต่เสียบอลให้กับเซวีสปอร์ตบุกกันขึ้นมาครับดักคิวเลอร์แล้วแทงมาสวยมากมาปูกูคราวนี้หลุดกับดักล้ำหน้าหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว1-3แล้วยิงมาโอ้โหจะเล่นที่เสาแรกครับพี่ดูฮะ
โอ้โหลูกยิงลูกนี้ครับของจูเนียร์มาบูกูครับโดยฮักเก้าครับดูการจ่ายมาของดักคิลเลอร์ครับอุ้ยมาด้านซ้ายแล้วซัดด้วยซ้ายครับเต็มข้อครับของฮักเก้าครับ
เปลี่ยนมาทางด้านล่างครับแม่นครับแม่นที่เลฮันตัวแล้วให้ขึ้นมาต่อด้านบนครับบอสซุย โฉบตัวเองดึงตัวเองมาทางฝั่งซ้ายแล้วนี่บงครับโอ้โห
โอ้ดูลูกมงลูกนี้ครับของเลฮันตวนครับดูจ่ายมาถึงบอสซุยครับด้านซ้ายครับด้านซ้ายที่สุพนัทเหมือนตาครับแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ซามูเอลโรซ่าครับโดย
สปอร์ตจะบุกกันขึ้นมาครับสุดท้ายมาเสียบอลในพื้นที่สุดท้ายครับเป็นโอกาสให้กับบุรีรัมย์ครับได้โต้กลับกันขึ้นมาบ้างครับหยอดมาสวยมากครับสุพนัทเหมือนตาเอาชนะแนวรับไม่ได้แล้วไหลต่อมาแล้วจิ้มไปแบบนี้ไม่เหลือ
โอ้ลูกนี้มันลูกโอ้ไม่รู้จะบอกยังไงเลยครับคือคนยิงก็แบบโอ้โหก็โล่งๆครับแต่ต้องชมคนจ่ายครับ
เป็นบอสซุย
ใช่
เป็น
คือคนจ่ายเนี่ยคือลิสกี้ที่แบบลุยมา
ลิกกี้ไฟดานครับเมื่อกี้ที่ เลี้ยงฝ่ามานะ
ใช่ใช่ครับคือเลี้ยงฝ่ามาแล้วบอลมันขลุกขลิกครับแล้วเห็นครับสายตาเนี่ยมองเลยเหลือบไปนี่เห็นเลยบอสซุยวิ่งมาครับแทงออกไปทางด้านขวาครับบอสซุยก็จิ้มไปจ่อๆครับซามูเอลโรซ่าของบอสซุยครับ
ครับเป็นอีกครั้งที่แคปบอสเนี่ยยิงเปิดให้น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม
ฝากไปดีกับตันทีครับบอสซุยครับด้านล่างมีลิสกี้แต่เลือกให้เลฮันตัวเลฮันตัวย้อนมาตามมาแล้วมาที่บอสซุยบอสซุยร่วงหล่นอีกแล้วแล้วได้ลองส่งมาโอ้โหเกือบได้ประตูครับพี่ดูฮะ
โอ้เป็นลูกยิงจากแถว2ของสุภโชคสารชาติครับของริสกี้ไฟดานครับดูครับเก็บบอลจากแถว2บอลมันคลุกคลิกครับบอสซุยชนแล้วยิงเลยครับสุภโชคสารชาติครับ
กี้เราฝากต่อมาครับบอสซุยแต่มีคนเดียวต้องย้อนไปเพื่อนก่อนแล้วเพื่อนก็ให้มาได้ดีครับบอสซุยครับมองเหลือเข้าไปในกรอบเขตโทษมีเพื่อนรออยู่2คนจะจ่ายจะเล่นยังไงไหลมาลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับพี่ดู
โอ้ลูกนี้น่าจะเป็นประตูที่ย้ำเลยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับขึ้นมาทางด้านขวาแล้วตบกลับเข้ามาตรงกลางครับเดี๋ยวดูครับว่า
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือ เป็นจังหวะที่ทางฝั่งเซอร์เวียแกจ่ายบอลไปแต่ไปติดนะครับจ่ายไปตรงกลางแล้วมันติดบอลแล้วลูกบุกรวดเดียวเลยครับสำหรับทางบุรีรัมย์ครับโอ้โห
ยิ้มแล้วครับ คือเซเวียสปอร์ตก็ต้องดันขึ้นไงเพราะว่าเขาโดนนำไปก่อนแล้วเวลามันเหลือน้อยลงนะครับเขาก็ต้องบุกอะ
อ่า
ตอนนี้ครับโอนิว โอ้เราจ่ายมาพื้นที่เปิดแล้วครับเพราะว่าทางฝั่งเซเฟียอีสปอร์ตต้องดันผู้เล่นขึ้นไปบนแล้วหลุดมาแบบนี้ชิปข้ามหัวไปแล้วเคลียร์ออกมาโอ้โห โอ้โห ผมกำลังจะอ่อนกำลังจะแงนไปเลยฮะเอาแล้วดูครับดูการเล่นฮะศิวรักษ์เทศสูงเนินเติมขึ้นมาแล้วโอ้โหแสบจริง แล้วผมดูแล้วเหมือนเขาจะเล็งที่ศิวรักษ์หรือเปล่าเปิดมาเสาแรกครับศิวรักษ์คือตัวหลอกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
คือตอนนี้โทษทีครับตอนนี้คือบุรีรัมย์ตามขนาดนี้เลยเหรอครับผมต้องเอาศิวรักษ์ขึ้นมาโหม่งเนี่ย
ไม่ใช่คือต้องการประตูเพิ่มไงแล้วลูกนี้
โอ้ย
อ๋อ
ก็ยิงเข้าไปครับเป็นบอสซุยนะใช่ไหม
อ๋อ โอเคผมถ้าใครไม่รู้เนี่ยมาดูแค่ตรงนี้นึกว่าบุรีรัมย์ตามอยู่นะ
<laughs> ทุ่มเทมากใช่ไหมป่วนครับศิวรักษ์ของลิสกี้ครับ
เหมือนเป็นตัวดึงความสนใจฮะคือตัวประกบจะเทไปที่ศิวรักษ์กันหมดสุดท้ายเล่นลูกละไก่ครับที่เสาแรก
ใช่ครับ